ทุเรียนปลูกใหม่ ไม่โต ตาย เพราะเหตุใดบ้าง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ไม่โตนะครับ บางต้นก็ตายไปนะครับ อาการก็คือนะครับ ใบไหม้นะครับ กิ่งเริ่มแห้งนะครับ ยอดเริ่มแห้งลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็บางท่านก็ตัด ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตัดจนเหลือกิ่งเดียวก็มีนะ มันเพราะสาเหตุใดนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มีอาการนะครับ ไม่โตแล้วก็ตายนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเรื่องของอาการดินแฉะน้ำขังนะครับ อันนี้เนี่ยผมพูดไปเป็นประจำนะครับ ซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะ การปลูกทุเรียนนะครับ แนะนำให้ยกโคกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินประเภทไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบหรือพื้นที่ลาดชันก็ตามนะครับ แต่ความสูงของโคกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินสภาพพื้นที่ของท่านนะ อย่างในแปลงผมนะครับ ผมยกโคกนะครับ สูงเลยเข่าขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่าดินในแปลงผมนะครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ บางท่านนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นดินร่วนปนทรายมันระบายน้ำได้ดีอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องยกโคกนะครับทำไมจึงแนะนำให้ยกโคกนะครับ ก็เพราะว่าในช่วงหน้าฝนนะครับ ดินของผมเนี่ยมันจะมีอาการน้ำเต็มดินนะครับ คือช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับ ดินมันจะแฉะนะครับ ดินมันจะอิ่มน้ำนะครับ มันก็ส่งผลให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายนะครับ และไม่โตได้นะครับ แล้วมันเพราะอะไรนะครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่ารากทุเรียนนะครับ เป็นรากอ่อนนะครับ ถ้ามันเจอน้ำขังนะครับ ปลายรากมันจะเน่าเสียได้นะครับ เมื่อปลายรากมันเริ่มเสียนะครับ อาการอย่างแรกเลยที่เจอนะครับ ก็คืออาการใบไหม้นะครับ ใบมันจะเริ่มไหม้เข้าไปนะครับ แล้วก็ลุกลามนะครับ ไปจนถึงยอดนะครับ ก้านมันก็จะแห้งไปด้วยนะ ยอดมันก็จะแห้งก้านมันก็จะแห้งใบมันก็จะไหม้นะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็จะเข้าใจว่ามันมาจากอาการเค็มปุ๋ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีส่วนด้วยนะ แต่นะครับผมอยากให้ท่านเน้นเรื่องความชื้นดินก่อนนะครับ ดินของท่านเนี่ยแฉะเกินไปหรือเปล่า น้ำขังหรือเปล่านะครับ เพราะจากที่ผมออกไปเยี่ยมชมหลายๆแปลงนะครับ ไอตัวนี้นะครับเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่โตแล้วก็ตายนะครับ หลักๆเลยคือน้ำขังนะครับ บางท่านเนี่ยยกโคกก็จริงนะครับ แต่การลดน้ำนะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ ลดน้ำมากจนเกินไปนะครับ มองเห็นผิวดินว่ามันแห้งนะครับ แต่ไม่ได้ขุดดินดูนะครับ ใต้ดินเนี่ยมันแฉะนะครับ มันก็ทำให้รากเสียได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ การมีเครื่องวัดความชื้นดินนะครับ มันก็จะทำให้เราควบคุมการลดน้ำได้อย่างเหมาะสมนะ ก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ให้เว้นน้ำนะครับไม่ต้องลดน้ำนะแต่ถ้าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ให้ลดน้ำนะครับอย่างเช่นในแปลงผมนะครับอย่างเนี้ยวันนี้ผมลดน้ำนะครับถ้าผมเอาเครื่องวัดมาเสียบดูมันก็จะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเข้ามาวัดความชื้นอีกนะครับซึ่งในแปลงผมนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับวันที่สองผมก็เลยจะไม่ลดน้ำนะวันที่สามนะครับผมเข้ามาวัดความชื้นนะครับวันที่สามเนี่ยของผมนะในแปลงผมนะมันจะต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผมก็เลยลดน้ำวันเว้นวันนะอันนี้เป็นวิธีการปรับการลดน้ำนะครับเพื่อควบคุมความชื้นดินให้มันเหมาะสมนั่นเองนะบางท่านนะครับลดทุกวันนะครับแต่ไม่ได้ดูเรื่องของความชื้นดินเลยนะครับมันทำให้ดินแฉะน้ำขังแล้วก็ต้นของท่านเนี่ยไม่โตไม่ตายได้นะหรือบางท่านนะครับเว้นน้ำสองวันสามวันนะครับมันก็เกิดอาการขาดน้ำนะครับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับคือจริงๆแล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้ความชื้นดินของท่านเนี่ยต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับอย่างที่สองนะครับก็คือการป้องกันโรคแมลงนะครับอันนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันนะครับเพราะว่า ต้นทุเรียนปลูกใหม่นะครับใบเขายังมีน้อยนะครับระบบรากเขาก็ยังน้อยนะครับหากมันติดโรคนะครับหรือว่าโดนเพลี้ยแมลงเข้าทำลายเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้ต้นของเราเนี่ยเจริญเติบโตช้าได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะเน้นนะครับในเชิงป้องกันไว้เลยนะครับบางท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยนะครับในการป้องกันโรคเพลี้ยแมลงนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องโรคเชื้อรานะครับโรคเชื้อรานะครับสำหรับต้นทุเรียนเนี่ยเกิดได้ทั้งทางดินและทางใบนะครับและโรคเชื้อรานะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นทุเรียนตายมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุเรียนปลูกใหม่นะครับเราต้องมีการป้องกันโรคเชื้อราให้มันดีนะครับอย่างทางดินนะครับในแปลงผมนะครับผมจะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งเนี่ยคือต้องใช้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือช่วงหน้าหนาวนะครับผมจะใช้ทุกสิบห้าวันเลยนะสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับท่านจะใช้แบบเม็ดนะครับแบบน้ำแบบผงก็ได้ตามที่ถนัดเลยนะครับแต่ผมแนะนำนะครับควรใช้ให้มันเป็นประจำนะเพื่อให้เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับมันเจริญเติบโตอยู่บนโคกทุเรียนของเรานะครับมันก็จะป้องกันเชื้อราร้ายได้นั่นเองนะครับซึ่งเชื้อราที่ทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับก็จะเป็นไฟทอปธอร่ากับฟิวซาเรียมนั่นเองนะถัดมาก็จะเป็นเชื้อราทางใบนะครับเชื้อราทางใบเนี่ยมันก็มาพร้อมกับลมก็ได้นะครับหรือว่ามันขึ้นมาจากดินก็ได้เช่นเดียวกันนะหลักๆเลยนะครับที่ผมเจอเป็นประจำเลยในแปลงผมนะครับก็จะมีด้วยกันสามตัวนะสำหรับเชื้อราทางใบนะครับตัวเลขเลยที่พบเจอบ่อยเลยก็คือ แอนแทรคโนส นะครับอันนี้เนี่ยเจอได้ทุกฤดูกาลเลยนะอย่างที่สองก็คือพวกราใบจุดนะครับราใบจุดเนี่ยส่วนมากจะเจอช่วงที่มีน้ำค้างมีน้ำหมอกเยอะนะแล้วก็อย่างที่สามนะครับก็คือราใบติดนะครับราใบติดเนี่ยมักพบเจอในช่วงหน้าฝนได้นะซึ่งในแปลงผมนะครับผมก็จะใช้ยาเคมีนะครับในการ ฉีดนะครับ ป้องกันเชื้อราทางใบนะครับ ซึ่งผมใช้เฮกซะโคนาโซลนะอยู่นะ หรือท่านอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นชีวภาพนะครับ ท่านก็อาจจะฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาหรือว่าบาซิลัสซับทิลิสนะครับ หรือว่าไมโครไลซ่าก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพื่อป้องกันเชื้อราไว้ก่อนนะครับ ทางใบก็ต้องป้องกันนะ ทางดินเราก็ต้องป้องกันนะครับสำหรับโรคเชื้อรานะครับ ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับโรคเชื้อราเนี่ยทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยตายได้นะ ถัดมาเรื่องเพลี้ยแมลงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของท่านนะครับ ให้ท่านไปสังเกตต้นทุเรียนของท่านนะครับ ว่ามีการรบกวนจากเพลี้ยแมลงเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้ารบกวนยังไม่มากนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ ผมอยากให้ท่านเริ่มจากสารชีวภาพก่อนนะครับ อย่างเช่นน้ำส้มควันไม้พวกนั้นนะครับ ในการขับไล่แมลงนะครับ ในกรณีที่มันมีไม่เยอะมากนะ แต่อย่างในแปลงผมนะครับ ผมปลูกอยู่ใกล้ป่านะครับ เพลี้ยแมลงมันเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาใช้สารเคมีนะครับ มาใช้ยาเคมีนั่นเองนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมบอกเลยนะ ผมก็ใช้ชีวภาพมาก่อนนะครับ แต่ว่าด้วยปริมาณจำนวนเพลี้ยแมลงมันเยอะจริงๆนะครับ ก็เลยเอาไม่อยู่นะ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้เคมีนะครับ ส่วนทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ตัวเลขเลยที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นยาเคมีก็คือตัวคาบาลิวนะครับ หรือว่าเซเว่นแปดห้านะ เอามาใช้ก่อนได้นะครับ แล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเริ่มดื้อยาแล้วนะครับ ถ้าต้นทุเรียนมันเริ่มมีอาการแล้วเราค่อยเพิ่มเติมตัวอื่นเข้ามานะ อันนี้เป็นวิธีการที่ผมทำนะครับ ผมดูแลนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะ นี่อย่างทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็อายุหกเดือนแล้วนะครับกำลังจะตั้งเขี้ยวนะครับ แตกยอดชุดที่สามออกมานะ ก็สภาพประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ